พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือตอนล่าง ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ณ หอประชุมศรีวชิรโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนทะเลแก้ว จังหวัดพิษณุโลก ขอเชิญร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตในพิธีแห่งความภาคภูมิใจ บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือตอนล่าง มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 วันแห่งความภาคภูมิใจ บัณฑิตของพระราชา